สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสเรื่องเล่าผีไทยสุดหลอนแบบต้นตำรับ วันนี้ผมกับโบก็มีเรื่องเล่าผีอีกเรื่องหนึ่งที่ขอบอกเลยว่า หลอนลึกถึงกระดูก บรรยากาศน่ากลัวแบบไทยๆ และเต็มไปด้วยเงื่อนงำที่ชวนค้นหา นั่นคือเรื่องบ้านร้างริมป่าช้า เรื่องนี้เล่าถึงกลุ่มเพื่อนสนิทสามคนคือ นัทขิม และอาม ที่อยากลองของกันในช่วงปิดเทอม พวกเขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับบ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ติดกับป่าช้าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานาน เพราะว่าที่นั่นเคยเกิดเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญมาก่อน และก็มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณแม่ลูกที่ยังไม่ไปไหน
ความอยากรู้อยากเห็นของทั้งสามคน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้าย พวกเขาเข้าไปในบ้านหลังนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีอะไร แต่เมื่อเข้าไปแล้ว ประตูทุกบานกลับปิดตาย หน้าต่างถูกตอกแน่น และบ้านทั้งหลังก็ดูเหมือนกำลังมีชีวิตที่ไม่ต้อนรับแขกผู้บุกรุก เสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะ เสียงกระซิบ และภาพหลอนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆ ขิม ผู้มีสัมผัสพิเศษ เริ่มเห็นภาพอดีตของแม่บัวกับลูกสาว เธอรู้ว่าทั้งสองเคยถูกสามีทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมมาก่อน แล้วความแค้นของพวกเขาก็ฝังอยู่กับบ้านหลังนี้ และมันไม่ยอมให้ใครออกไปได้ง่าย ๆ เรื่องราวจะจบลงอย่างไร และมีใครหนีรอดได้ไหม เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
แค่ฟังเรื่องย่อก็นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วอ่ะพี่ คือบรรยากาศมันมาเต็มมากเลยนะ บ้านร้างริมป่าช้า แค่ชื่อก็ขนลุกละ แล้วคือมันไม่ได้หลอนแบบ jump scare ธรรมดาธรรมดาเลยนะ มันหลอนแบบกดดัน กัดกินจิตใจเราช้าๆ เหมือนพาเราเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นจริง ๆ แบบเดินเข้าไปแล้วก็ออกมาไม่ได้ เหมือนโดนดึงเข้าไปอยู่ในวังวนของความแค้น
ใช่เลยพี่ แล้วสิ่งที่ผมชอบมากคือเขาไม่ได้ทำให้ผีกลายเป็นแค่ตัวหลอก แต่ผีในเรื่องนี้มีเรื่องราว มีความรู้สึกจริง ๆ เธอไม่ได้หลอกใครเพราะอยากหลอก แต่เพราะเธอเจ็บปวด ถูกทำร้าย และไม่เคยได้รับความยุติธรรม มันเลยกลายเป็นความอาฆาตที่วนเวียนอยู่ในบ้าน แล้วการที่เด็กๆ อย่างนัทขิม อาม เข้าไปโดยไม่รู้เรื่องราว มันก็เลยไปกระตุ้นวิญญาณให้ปะทุขึ้นมาอีก
ขิมนี่เป็นตัวละครที่เราชอบมากนะ เพราะเธอเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความรู้สึกของผี แค่เห็นเธอค่อยๆ รับรู้เรื่องราวของแม่บัวผ่านเสียง ผ่านฝัน แล้วก็ผ่านความรู้สึกต่างๆ คือมันแบบอินสุดอะ แล้วฉากที่เธอเห็นภาพในกระจกว่ามีเงาผู้หญิงร้องไห้อยู่ข้างหลังตัวเองนี่คือขนลุกเลยนะ
แล้วตอนอาร์มโดนขังในห้องน้ำอ่ะพี่จำได้ไหม ตอนนั้นคือมันเหมือนคนดูถูกดึงเข้าไปขังด้วยเลยอะความอึดอัดในฉากนั้นสุดมาก แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าในห้องน้ำมีอะไร ซ่อนอะไรไว้ หรือว่าผีจะทำอะไร คือมันดึงเราให้จมไปกับความกลัวแบบไม่รู้ตัว
ใช่พี่ แล้วฉากในห้องใต้หลังคาที่ขิมได้ยินเสียงแม่บัวกระซิบข้างหูอ่ะ หนูแบบแทบปิดหูตามเลยนะ คือเสียงกระซิบเบาๆมันหลอนมากกว่าผีตะโกนใส่หน้าหลายเท่าเลยนะพี่ และมันทำให้รู้ว่าบ้านหลังนี้เหมือนเป็นตัวละครอีกตัว คือมันไม่ใช่แค่บ้านร้าง แต่บ้านหลังนี้มันมีชีวิต มันหายใจ มันรู้ว่ามีคนเข้ามา แล้วมันก็ไม่อยากให้ใครออกไปไหน
จริงเลย แล้วพอเราค่อยๆ เห็นอดีตว่าที่นี่เคยเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้แค่เพิ่มความหลอน แต่มันทำให้เรารู้สึกเศร้าไปด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ผีที่ต้องการจะหลอกคน แต่มันคือวิญญาณที่เจ็บปวด เหมือนพยายามร้องบอกโลกว่า ฉันก็เคยมีตัวตน ฉันก็เคยมีความรัก แต่ฉันก็ถูกพรากทุกอย่างไปด้วยความรุนแรง แล้วโลกก็ลืมฉัน
โอ้โห พูดแล้วผมจะร้องไห้เลยนะพี่ มันสะเทือนใจสุดๆ แล้วตอนจบที่แบบไม่มีใครหนีออกมาได้อะอันนี้แหละพี่พีคที่สุด เพราะมันไม่ใช่การจบแบบปลดปล่อย แต่มันคือการถูกกลืนเข้าไปในบ้านนั้นเลย บ้านมันกลายเป็นหลุมศพของคนรุ่นต่อๆไป คนที่ไม่เชื่อคำเตือนหรือว่าคนที่อยากลองของเกินไป ใช่ครับ และตรงนี้แหละที่ทำให้เรื่องนี้น่ากลัวกว่าผี เพราะมันเตือนเราว่า อย่าคิดว่าเราจะควบคุมสิ่งที่เราไม่เข้าใจ และอย่าดูเบาสิ่งที่ถูกลืมเลือน เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นแค่ตำนาน อาจกำลังจ้องมองเราอยู่จากความมืดก็ได้
บอกเลยว่าเรื่องนี้เหมาะกับคนที่ชอบความหลอนแบบไทยๆ ชัดๆ มีทั้งบรรยากาศความรู้สึกที่กดดัน ตัวละครที่เราเอาใจช่วย และที่สำคัญคือ ไม่มีทางรอด ใครชอบหนังหรือเรื่องผีที่จบแบบหักมุม เศร้า หลอน ลึก และสะเทือนใจ ต้องดูให้จบเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วถ้าใครที่ชอบเรื่องบ้านร้าง ริมป่าช้าแบบพวกเรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าผีไทยหลอนแบบนี้อีก
และถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเต็มๆของเรื่องนี้แบบจัดเต็มทุกฉากทุกซีน กดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ รับรองว่าหลอน ขนลุก และอินไม่รู้ลืมแน่นอนครับ
ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ ฝากความหลอนไว้ในเงามืด อย่าลืมหันกลับไปดูข้างหลังด้วยนะคะ